สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่งานหนังสือปี 2024 ที่ศูนย์เศรษฐกิจ ที่บูธ P26 burapatcomics และ Power Up จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ครั้งนี้เรามีของสะสมจากสวรรค์ประทานพร ทั้งของเล่นกล่องสุ่ม และ product ต่างๆ อย่างรองเท้า กระเป๋า ใครอยากได้อะไร ลองมาดูกันนะครับ ถ้าใครอยากชมของสะสมที่หายากและแพงที่สุดของ saintseiya ก็มาดูเซตวิสกี้โกเซนทั้ง 12 ขวดได้ที่บูธนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบ figure จากฝั่งญี่ปุ่น อย่าง One Piece ยูยูฮาคุโช One Punch Man Chainsaw Man My Hero Academia JoJo Bizarre Adventure และอีกมากมาย ก็สามารถมาหาซื้อได้ที่บูธของเราครับ สำหรับแฟนๆการ์ตูนโดยเฉพาะแฟนอีบุ๊กครั้งนี้เราได้ร่วมกับเมฟทำโปรโมชั่นลดแบบถล่มทลาย สามารถมาดูตัวอย่างแล้วก็มาโหลดกันได้ที่บูธเลยครับ ส่วนใครที่ชอบการ์ตูนแบบเล่ม เราก็มีการ์ตูนชุดมาให้คุณอ่านกันแบบสะใจ ทั้งชุดขุนพรหมจันบาล ชุดสำนักพญามังกร และหงสาจอมราชัน การ์ตูน box set ที่นักสะสมหลายๆคนถามหา ก็มีมาในงานนี้ แต่ต้องบอกว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ใครอยากได้เล่มไหนรีบมาดูกันเลย มาเที่ยวงานหนังสือแล้วแวะมาที่บูธ P26 burapatcomics และ Power Up รับรองว่าจะมีของที่คุณต้องได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอน